มาเลย ครก มา เด็ดพริก ใบกะเพราไม่ใช่พริก นี่นะ มะกอที่เหลือนะ ไม่ได้กินมานานแล้วนะคะ นี่ แล้วก็พริก แล้วก็นี่ก็ กระชาย <laughs> แช่แข็งนะคะ ไป กลับมาเจอกันนี่ค่ะ นี่ฝีมือลูกชายนะคะหุงข้าวให้ โอ้ยเก่งแล้วนะหุงข้าวสวยได้แล้ว มากินไข่ต้มกันค่ะ ต้มไว้เผื่อตอนเช้าด้วยเลย7 ลูก ต้มเลยสุดเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมัน อย่างแรกเลย พริก แกงนะ สักช้อน ครึ่งเนาะ พอเริ่มหอมแล้วนะ สุกก็จะใส่พริกนะ พริกแช่แข็งสุกตำไว้นะคะ เนื้อสไลด์นะคะ รส น้ำตาล นะแล้วก็น้ำปลาแค่นี้ ออกเค็มๆนิดนึง เค็มๆหวานๆปลาเล่มปลาเล่มนะ เปิด นี่แล้วนะ เนื้อนี้มันสุกไวนะคะมันเป็นเนื้อสไลด์นี่ เราจะใส่ มะละกอสับไปเลยนะคะมะละกอสับ มะเขือพวงนะคะแล้วก็อันนี้ตำ กระชายค่ะ ใส่ไปก่อนเลยนะ เอาทิ้งลงไปแล้วนะ เด็ดผักบุ้งหรือหั่นผักนะ หั่นผักยาวหรือเด็ดผักบุ้งยาวเนาะจะได้ผัว ที่อยู่ห่างไกลเป็นเรื่องจริงนะ <laughs> อยู่ถึงเมืองไทย เกิดเมืองไทยแต่มาอยู่อเมริกา โอเค สุก็จะใส่น้ำไปนะ นิดนึง สุก็จะชิมเลยนะ เอาน้ำคลุกคลิกก่อนนะคะ สุดยอดค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็ใบกะเพราขาดไม่ได้ สุดยอดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ แกงป่าเนื้อ ใส่มะละกอ น้ำคลุกคลิกค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ถึงเวลาทานข้าวนะคะ นี่ค่ะ มีไข่ต้มด้วย ไข่ต้มสุกแล้วนะ มา ให้แม่ยกก่อน ลูกชายตักเลย แกง ผัดเผ็ดเนื้อนะคะ แกงป่าเขาเรียกแกงป่า ผัดเผ็ดก็ได้เนาะ นี่นะคะ เป็นยังไง อร่อยไหม ใส่มะละกอนะคะ ใส่มะเขือพวง พริกหยวก ใบกะเพรา กระชาย เมนูนี้หากินยากนะคะ นี่ ไข่ต้ม มาตักให้กินเลยค่ะ เป็นยังไงเควิน
อืมชอบ
อร่อยไหม
เลย
อร่อยครับ
เหรอครับ
ใช่เลย สู้แม่ไม่ได้ ฝีมือแม่ไม่ได้นะ แต่อร่อย แม่สุดทำอร่อยนะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ